สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาแบ่งปันแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 13 เดือนมีนาคม 2564 นะคะ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่ติดตามในช่อง YouTube ของเราช่อง เจโอ๊ตพารวยช่องนี้นะคะฮานอยเมื่อวานนะคะโอ๊ตจะให้ไปที่รูด 6 เลขวินมี 6 มี 8 ด้วยนะคะ แล้วก็เลขเจาะ 68 เน้นๆเลยก็มา 068 ฮานอยพิเศษนะคะ เมื่อวานก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับผู้โชคดีทุกท่านนะคะสำหรับหวยของโอ๊ตนะคะ จะเป็นสูตรที่คำนวณได้น้อยตัวมาก ผิดคือผิดเลยนะคะ ถ้าถูกก็คือถูกเน้นๆ เราไม่ต้องเล่นหลายตัว ไม่ต้องซื้อหลายตัวนะคะ เพราะว่า ยิ่งเล่นหลายตัวเนี้ยยิ่งบานปลายเนาะโอกาสที่จะได้ทุนโอกาสที่จะได้กำไรนี้ยากมากนะคะ เล่นแบบวัดใจกันไปเลย น้อยตัวหลุดคือหลุดได้คือได้เลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะโอ๊ตก็จะมาแบ่งปันฮานอยวันที่ 13 คือวันนี้นะคะ ถ้าวันพระก็มีอยู่ 2 อย่างตามที่คำนวณมานะ วันพระเลขจะติดอยู่ที่เลขสูง ถ้าไม่เลขสูงก็จะติดเลข 2 เพื่อนๆจำไว้เลยนะคะ ถ้าวันพระไม่เลขสูงก็จะมาเลข 2 นะคะ แล้วก็เลขเบิ้ลจะมีแค่นี้ค่ะ วันพระจะมีแค่นี้จริงๆ ถ้าสังเกตนะ อย่างที่โอ๊ตบอก จะมีเลขสูง แล้วก็จะมีถ้าไม่ใช่เลขสูงก็จะเป็นเลขที่ติดเลข 2 แล้วก็จะเป็นเลขเบิ้ล นะคะ เพราะฉะนั้นก็สำหรับวันนี้นะคะ โอ๊ตยังไม่ให้เบิ้ลนะ เพราะว่าสูตรของโอ๊ตจะไม่ค่อยมีเบิ้ล ถ้าวันไหนมาเบิ้ลก็ ถ้าตรงกับตัวรูดก็ถือว่าโชคดีไปเนาะ เพราะส่วนมากโอ๊ตจะไม่ค่อยเจาะเบิ้ลให้ แต่อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางเนาะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังมองหาเว็บหวยเนาะ เว็บหวยดีๆ โอ๊ตอยากจะแนะนำนะ อยู่ใต้คอมเมนต์นี้เลย เว็บของมาวินเบดนะ เว็บนี้ 6 หลัก 7 หลักเขาจ่ายจริงนะคะ เขาจ่ายจริงๆ เว็บนี้เชื่อถือได้ถ้าครบรอบวันเกิดเนี่ยเขาก็จะมีโบนัสวันเกิดให้ท่านละ 1,500 บาทเลยทีเดียว เดี๋ยวโอ๊ตจะวางลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์หลังจากที่ท่านดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ดูให้จบนะคะ ดูให้ครบนะคะ ดูจนท้ายคลิปนะคะ เลขรูดนะคะ โอ๊ตจะให้ไปที่รูด 2 นะคะ ส่วนเลขวินก็จะมี 20789 นะคะ 20789 นะคะ มีแค่นี้นะคะ สายรูดให้รูดสายวินให้วิน ส่วนสายเจาะชอบน้อยๆตัวนะถ้าชอบน้อยๆตัวจัดไปเลยจ้า ส่วนใครที่ดูจนจบท้ายคลิปนะ จะเห็นเลขที่โอ๊ตวงกลมให้ คือบอกเลยว่าชอบแล้วก็โอกาสที่จะมาสูงมากสำหรับ 29 ยังไงขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ